แชทจีบสาวแต่สาวไม่สนใจ หนุ่มบุกหอพัก บีบคอพยายามข่มขืน เหยื่อยันไม่ใช่แฟน เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เพจ เฟซบุ๊ก Social Hunter วี ยี่สิบสอง ได้โพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิด และข้อความไอ้หื่นบุกหอพัก หวังจะข่มขืนสาวรายหนึ่งด้วยการบีบคอ แต่สาวฮึดสู้ ทำให้ไอ้หื่นตกใจวิ่งหนีออกจากห้องไป ล่าสุดยังตามจับไม่ได้ เหตุเกิดที่หอพักแห่งหนึ่งในกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ เวลาประมาณเกือบตีหนึ่ง โดยภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพชายสองคน ขี่จักรยานยนต์เข้ามาจอดในหอพักแห่งหนึ่ง ก่อนจะมีชายใส่เสื้อสีขาวเดินขึ้นไปเคาะประตูชั้นสอง ก่อนเข้าไปในห้องสักพักก็วิ่งกระโดดจากระเบียงไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่เพื่อนจอดรออยู่ขี่หนีไป ทั้งนี้หลังเกิดเหตุตนได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองกาฬสินธุ์เพื่อให้ติดตามตัวมาดำเนินคดีแล้ว เนื่องจากเกรงว่าชายคนดังกล่าวจะย้อนกลับมาอีก